Rolling up the payroll. Do really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และไม่ควรนำไปเป็นแบบอย่างนะคะ กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสล็อตทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับเกม โชคลาภแห่งคันเนตกันนะคะทุกคน เปลี่ยน bet กันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกไป วันนี้ยาวๆทุกคน เกมนี้ก็คือแนะนำมาก เป็นเกมที่ชอบอีกเกมหนึ่งเลยทุกคนไป เพิ่งเริ่มน้องก็มาเรื่อยๆเลยนะ เออ ดู ไปค่ะไป วันนี้เราก็จะเริ่ม bet สามสิบก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดค่อยว่ากันไป อ่า ไปค่ะ ทุนเรารอบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะทุกคน เออ เราต้องได้แบบเกิน ต้องเกินพัน ต้องเกินไปอีกทุกคน ทุกๆคลิปก็คือปังไม่เคยพังนะคะ คลิปนี้ก็ต้องปังทุกคนไป เห็นไหมน้องมาเรื่อยๆนะ เออ มันเลิศ ทุกเกมคือแตกจริงทุกคน แต่แบบขึ้นอยู่กับแบบโชคเรานะคะ ดวงเราว่าแบบจะแตกเยอะแตกน้อยทุกคน แต่ว่ามันแตกทุกเกมจริงๆ ดูเห็นปะมันมาเรื่อยๆนะทุกคน ไม่หยุดไม่พักค่ะยาวไปยาวไป วันนี้ก็จะปั่นยาวไปนะคะทุกคน เราต้องได้ถึงพันเกินพันไม่เอาถึงพัน ต้องเกินทุกคน อยากได้แบบสักสองสามพันเออพอจริงนะ อืม มาทุกคน อืมเพิ่งพูด เอาดี เอาดีใครจะสู้ คือไม่มีใครสู้ได้เลย เกมค่าย พี จี ค่ายนี้ก็คือเกมให้เลือกเยอะไม่พอ แตกทุกเกมทุกคนต้องไปลองเล่นฟังเดี๋ยวไม่ได้ต้องไปลองนะคะทุกคน มา มายาวๆทุกคน น้องขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เด้อทุกคน เออ จะเล็กจะน้อยก็เงิน มาทุกคนยาวไปยาวไปอุ๊ยทุกคนอีกหนึ่งตัวจะได้ free spin นะคะ ไปบวกสามร้อยไปอีกอ่ะ อืมเฮ้ยคือมันรัวๆ คือกะจะแตกคือคือแตกเลยดูดูทุกคน มาอีกทุกคน free spin ต้องมาแล้วนะจังหวะเนี้ยเออเราได้ free spin มาทั้งหมดสิบ spin เลยนะคะทุกคน คือจุกๆไปเลยกะจะขึ้นก็ขึ้นเนี่ยมันสุดไปเลยทุกคนไป คูณสามด้วยนะเออ ตอนนี้เราก็ได้มาเกินเป้าหมายที่เราตั้งกันไว้แล้วนะคะทุกคน เป้าหมายเราคือเกินพัน แต่วันนี้ เกินพันไม่พอทุกคนต้องแบบไปแตะสองพันนิดๆได้ไหมอืมขอหน่อยขอสักนิดเห็นทุกคนมันมามันแตกเฮ้ยคือมันแตกดีมาก spin เราเหลือทั้งหมดสี่ spin นะคะทุกคน คือแตกมาก็คือเกือบพันแล้วนะเอ้ย มันดีมันเลิศมันเลิศอยู่นะทุกคนต้องไปลองจริงๆแนะนำมากๆดูทุกคนคูณสิบสองไปยั่วๆอืมเป็นไงทุกคนดูดูจะได้ทั้งหมดหกร้อยสามสิบสี่นะทุกคนมาเกี้ยได้ทั้งหมดหกร้อยสามสิบสี่เฮ้ยคือมันดี ไปค่ะไปทุกคนไปคูณสามละคูณหกไปเลยเออใครจะสู้อ่ะก็ไม่มีใครสู้เขาแล้วนะเออ แตกทุกเกมจริงๆทุกคนคือมันแตกดีมากเออเงินรางวัลก็พันห้ายั่วๆไป เห็นไหมทุกคนแต่สองพันแล้วเป็นไงถึงเป้าหมายเราเกินคาดมากทุกคนต้องไปลองเล่นนะ ใครอยากแตกแบบเราวันนี้นะคะทุกคน add ไลน์ไปเลย แอดสามสองสาม เอฟ ซี บี แอล อี นะคะทุกคนมีแอดด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน